หลายวันก่อนได้ พูดถึง แม่คนหนึ่งนะ มีลูกอยู่ป.1 ป.2 เป็นลูกชาย เป็นเด็กฉลาดแต่ว่าสมาธิสั้น เพราะฉะนั้นก็ บางทีไม่ค่อยอยู่นิ่ง ในสายตาของครูก็ถือว่าเป็นเด็กที่ซน นะไม่ค่อยเชื่อฟังครู เพราะครูชอบเด็กที่อยู่นิ่งๆ บางทีเด็กก็ไปกระเซ้าเย้าหย่าเพื่อน เพื่อนก็รำคาญ แม่ก็ได้ ฟังได้ยินกิตติศัพท์ของลูก อยู่บ่อยๆ ก็ไม่สบายใจ ตอนหลังเนี่ย เวลาลูกกลับมาบ้านทุกวัน แม่ก็จะถามลูกว่าวันนี้ลูกไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า หรือไปมีเรื่องกับใครมาบ้าง ลูกชายเจอแม่ถามอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองนี้ เป็นตัวปัญหา แล้วก็ ไม่มีถึงกับมองว่าตัวเองนี่ไม่มีความดีอยู่เลย เขียนเรื่องความ ว่า หัวข้อว่าเนี่ย สิ่งที่ฉันภาคภูมิใจในตัวเอง เด็กเขียนไม่ได้เลย คนหนึ่งนี่เขาเขียนได้ ครบทุกข้อนะ ครูให้เขียน5ข้อเขียนได้หมด เด็กคนนี้เขียนไม่ได้เลย เพราะไม่เห็นว่าตัวเองมีอะไรดีเลย พอครูมาเล่าให้แม่ฟังคุณแม่นี่ร้องไห้เลย เพราะรู้ว่า อะไรทำให้ลูกเนี่ย คิดแบบนั้นเข้าใจแบบนั้น ตอนหลังแม่ก็เปลี่ยนคำถามใหม่นะ เวลาลูกกลับบ้าน แม่ก็ถามว่า วันนี้ลูกทำอะไรดีมาบ้าง ทีแรกลูกก็ตอบยากนะแต่ตอนหลังลูกก็ตอบได้ง่ายขึ้น และความรู้สึกของลูกเกี่ยวกับตัวเองก็เปลี่ยนไปนะ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีคุณค่าหรือว่ามีความดีอยู่ในตัว เด็กก็จากเดิมที่หงอยเหงา ก็กลายเป็นเด็กที่ร่าเริง เด็กเปลี่ยนไปเพราะว่าแม่เปลี่ยนคำถาม จากที่ถามว่าลูกไปมีปัญหาอะไรมาบ้างที่โรงเรียน พอถามว่าลูกทำอะไรดีมาบ้างที่โรงเรียน ความรู้สึกของเด็กเปลี่ยนไป ไอ้คำถามนี่ก็สำคัญนะ ถ้าถามไม่ถูกนี่มันก็ สร้างปัญหาให้กับ คนที่ถูกถาม เดี๋ยวถ้าเป็นการถามแบบจ้อง นะ จับผิดนะ แต่ถ้าถามแบบจับถูกนะ มันก็เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวผู้ที่ถูกถามโดยเฉพาะที่เป็นเด็ก ที่ยังไม่ใช่เด็กเดียวนะผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน แล้วจะว่าไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่คำถามที่เราถามใคร คำถามที่เรา ถามตัวเองนี่ก็สำคัญนะ ถ้าเราถามตัวเอง หรือตั้งคำถามไม่เป็นเนี่ย มันก็ทำให้ เกิดความทุกข์หรือเกิดผลเสียได้ เช่นถามว่า ทำไมเขาไม่ฟังเราเลยเนี่ย พอ ถามแบบนี้นี่ บางทีก็ทำให้เกิดความน้อยใจ แต่ถ้าเราถามตัวเองอีก ใหม่ว่าแล้วเราฟังเขาหรือเปล่า เขาเนี่ยอาจจะเป็นลูกก็ได้นะแม่นี่ หรือพ่อเนี่ย หลายคนก็ มีคำถามว่า ทำยังไงจะให้ ลูกฟังพ่อแม่ พอคิดแบบนี้มันก็ไปพอถามแบบนี้มันก็ คิดแต่จะไปเปลี่ยนแปลงหรือจัดการกับตัว คนที่เป็นลูก แต่ถ้าเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า ทำอย่างไรเราจะฟังลูกให้มากขึ้น อันนี้มันก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนตัวเองนะ แล้วมันก็เป็นคำถามที่มีประโยชน์มาก เพราะว่าการที่ ลูกเนี่ย ไม่ฟังพ่อแม่เนี่ย สาเหตุสำคัญก็เป็นเพราะพ่อแม่นี่ไม่ค่อยฟังลูกเท่าไหร่ งั้นถ้า คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยถาม ว่า ทำยังไงลูกจะฟังพ่อแม่เนี่ยมันก็คิดแต่จะไปเปลี่ยนเขา ลืมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ทันทีที่ถามว่า แล้วเรา ทำยังไงเราจะฟังลูกได้มากขึ้น หรือถามลูกหรือถามตัวเองว่าแล้วเราฟังลูกบ้างหรือเปล่า อันนี้มันก็นำไปสู่การปรับปรุงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เช่นเดียวกันนะ คำถามเมื่อสักครู่เนี่ยทำไมเขาไม่ฟังเราเลย เขาที่ว่านี่อาจจะไม่ใช่ลูกอาจจะเป็น คนรอบข้าง อาจจะเป็นคู่ครองอาจจะเป็นแฟน แต่ถ้าถามหมายว่าแล้วเราฟังเขาบ้างไหม เราฟังเขาบ้างหรือเปล่านะ อันนี้มันก็ อาจทำให้ เราได้คิดขึ้นมาว่า เราคิดแต่จะไปเรียกร้องเขา ให้เขาฟังเรา แต่บางทีเราอาจจะ ไม่ได้ฟังเขาเลยหรือฟังเขาน้อยมาก การคำถามนี่ มันก็มีผลนะต่อ มุมมองทัศนคติและการปฏิบัติของเรา หลายคนก็ จะมีคำถามอยู่ในใจทำไม เขาไม่เข้าใจเราเลย เขาเนี่ยจะเป็นพ่อแม่ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อน ทำไมเขาไม่เข้าใจเราเลย ถามงี้แล้วบางทีก็เกิดความรู้สึกน้อยใจ แต่ถ้าถามใหม่ว่าแล้วเราเข้าใจเขาไหม เราเข้าใจเขาบ้างหรือเปล่า หรือว่าทำไงเราจะเข้าใจเขาให้มากขึ้น แล้วหลายคนเนี่ยพอ กลับมาถามตัวเองแบบนี้เนี่ย ท้ายเนี่ย อีกฝ่ายนึงเขาก็ เข้าใจเรามากขึ้น เป็นเพราะเราไม่ค่อยเข้าใจเขานะ เขาก็เลย มีอากัปกิริยาเหมือนกับว่าไม่เข้าใจเรา ในทางเดียวกันนะเวลา หลายคนมีคำถามว่า ทำไมเขาชอบว่าเรา ก็ถามแบบนี้มันก็ทำให้อยากจะ ให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ถ้าเราลองถามตัวเองใหม่ว่า แล้วทำไมเรา ชอบไปฟังคำ ต่อว่าของเขา อันนี้มันจะทำให้เรา ฉุกคิดขึ้นมา ทำไมเราชอบไปฟังคำพูดของเขา แล้วก็จะพบว่าที่เราทุกข์เนี่ยเพราะว่าเรา มัวแต่ไปใส่ใจคำพูดของเขา นะ ถ้าเราไม่ใส่ใจกับคำพูดคำ ต่อว่าของเขาเราก็ไม่ทุกข์ แทนที่จะไป เรียกร้องนะ ให้เขามาพูดดีกับเราหรือว่าไปหมวดตำหนิเขาว่าทำไมชอบ ว่าฉัน เรากลับมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเอง อาจจะได้ผลดีกว่า หรือไม่ก็ถามว่าทำไมเราต้องมาโกรธกับคำพูดของเขาด้วยทำไมเราต้องหงุดหงิดกับคำพูดของเขาด้วย ไอ้คำถามนี่มันมี ความสำคัญนะเวลาเราถามเนี่ยโดยเฉพาะถามตัวเองเนี่ย ถ้าเราถามไม่ถูกถามไม่เป็นเนี่ย มันก็ทำให้เราทุกข์ น้อยใจหรือว่าขุ่นมัว แต่พอเราถามเป็นโดยเฉพาะถามกลับมาที่ตัวเรา มันทำให้เราตั้งหลักได้ แล้วก็เห็น ถึงความจำเป็นในการที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วต่อไปเนี่ยพอมันมีเรื่องมีปัญหามีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่ทำให้เราเผลอทุกข์ทำให้เราเผลอกลุ้มใจเนี่ย เราก็จะตั้งสติได้ อย่างเช่นคนที่เจ็บป่วย แล้วก็มักจะถามในเชิงตัดพ้อว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่ถ้าเราถามมาว่าทำไมจะเป็นฉันไม่ได้นะ เพราะว่าใครๆเขาก็เป็นกัน อย่างเช่นโรคมะเร็งเนี่ย ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเป็นฉันเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าโห ฉันนี่โชคร้ายเหลือเกิน อาจจะทำให้เกิดการกลด่าชะตากรรมหรือไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งพอไม่ยอมรับเนี่ยมันก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ แต่ว่าถ้าเราถามใหม่ว่าทำไมจะเป็นฉันไม่ได้เนี่ย มันก็ทำให้เรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะว่า ในความเป็นจริงก็มีคนจำนวนมากนะที่ ป่วยด้วยโรคเดียวกับเรา ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งอาจจะเป็นโรคอื่นด้วยก็ได้ คำถามเนี่ยถ้าเราถามตัวเอง ไม่เป็นนี่มันก็พาเราไปทางหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นทางแห่งความทุกข์ แต่ถ้าเราถามเป็นนะมันก็ช่วย ถอนใจเราจากความทุกข์ได้ ตอนที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเจอคน แก่คนเจ็บคนตายเนี่ย การที่พระองค์ถาม มีคำถามขึ้นมาในใจกับตัวเองว่าเนี่ย ทำไมคนเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วย หรือว่าทำยังไงถึงจะ ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญเลยนะ มันเป็นคำถามที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะอย่าง มโหฬาร แต่ยัง เป็นคำถามที่เปลี่ยนโลกด้วย เพราะคำถามนี้แหละที่ทำให้พระองค์นี้ไม่คิดที่จะ เสวยสุขอยู่ในปราสาทสามฤดู แต่ว่าเกิด ความครุ่นคิดที่จะหาทางออกจากทุกข์หาทางออกจากความแก่ความเจ็บความตาย จนในที่สุดพระองค์ก็ตรัสรู้นะ พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า และสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้แล้วก็เทศนาสั่งสอนนี่ก็ เปลี่ยนโลก อย่างมากเลยทีเดียว เป็นเพราะคำถาม ไม่กี่คำถามที่พระองค์ ถามตัวเอง ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย ถามว่าเช้าทุกวันเราก็ถามนะ เราก็สวดเป็นคำถามนะ ทำอย่างไรการทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ ถ้าเราถาม อย่างนี้กับตัวเราเองหรือว่าจริงจังกับคำถามแบบนี้นี่มัน ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยขวนขวายในการออกจากทุกข์นะ แทนที่จะถามว่าทำอย่างไรถึงจะรวยทำอย่างไร เขาถึงจะพูดดีกับฉันทำไงเขาถึงจะเข้าใจฉัน แต่พอถามว่าเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะเกิดขึ้นกับเราได้เนี่ยมันทำให้เรากลับมา ที่ การฝึกตน การบำเพ็ญความเพียร นะ โลกจะเป็นยังไงใครจะเป็นอย่างไรนะเป็นเรื่องของเขา แต่ว่าฉันก็จะ มุ่งหน้าทำความเพียรเพื่อการพ้นทุกข์ โดยเพราะ เราเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าเนี่ยทางพ้นทุกข์นี่มันมีจริง เพราะมีพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นแบบอย่าง อันนี้มันสร้างความมั่นใจกับเราว่าเนี่ยถ้าทำความเพียรแล้ว ไอ้การทำ ที่สุดแห่งกองทุกข์หรือการทำความทุกข์ให้หมดสิ้นไปเนี่ยมันเป็นไปได้ ซึ่งมันก็ต้องอาศัยการ รู้จัก ถามตัวให้เป็นนะ ไอ้การที่จะถามตัวให้เป็นได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยการ มองตนนะ ถ้าเราที่ถามไม่เป็นเนี่ย ไปถามว่าทำไมเขาถึงชอบว่าเราทำไมถึงเขาถึงไม่เข้าใจเรา ทำอย่างไรเขาจะฟังเราเนี่ย อันนี้เป็นเพราะว่าเรา ส่งจิตออกนอกมองไปที่ข้างนอก แต่ทันทีที่เรากลับมามองตนนะ มันก็ง่ายมันก็ไม่ยากที่จะถามตัวเองว่า แล้วเราจะเข้าใจเขาได้อย่างไรหรือว่าแล้วเราเข้าใจเขา หรือยัง เราฟังเขาหรือเปล่า ทำไมเราต้องไป ใส่ใจคำพูดของเขาด้วยเนี่ย คำถามนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าการหมั่นมองตนนะ ถ้าเราหมั่นมองตนอยู่เป็นนิจสม่ำเสมอเนี่ย ไอ้การที่จะทักท้วงตัวเอง นะหรือว่าเตือนตัวเองเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ และในส่วนก็นำไปสู่การสอนตนนะ การสอนตน ใครคนอื่นเนี่ยจะ สอนเราอย่างไงเนี่ยก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้จักสอนตน รู้จักเตือนตนและพอเรารู้จักเตือนตนสอนตนได้เนี่ย ต่อไปคนอื่น ก็สามารถจะ เป็นครูสอนเราได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อย่างหลวงพ่อพุธเนี่ยที่ ท่านไปที่ท่านเล่าว่าท่านเคยไปบิณฑบาต แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนรอใส่บาตรกับลูกชายท่านก็ เดินตรงไปรับบาตร พอใกล้จะถึงเด็กชาย อายุ5 ขวบก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยมึงบอกแม่นพระดอกมึงบอกแม่นพระดอก ที่แรกท่านฉุนนะ แต่สักพักท่านได้สตินะ เห็น ความรู้สึกโกรธเกิดขึ้นท่านก็ได้สติขึ้นมา แล้วก็มีเสียงขึ้นมาในใจท่านว่าจริงของมัน เราไม่ใช่พระ เพราะถ้าเราเป็นพระเราต้องไม่โกรธ แค่คิดได้เช่นนี้ ใจสงบเลย นะไม่โกรธเด็กด้วย ไปรับบาตรจากแม่ของเขาด้วยอาการปกติ ตอนหลังท่านก็พูดถึงเด็กคนนี้ว่าเป็นอาจารย์ของท่าน อันนี้พอมองตนนะพอมองตนเนี่ยมันก็เกิดการ สอนตนขึ้นมาหรือเตือนตนนะ เราไม่ควรไปโกรธเขานะไม่ควรไปโกรธเด็กคนนี้เพราะมันพูดถูก เราไม่ใช่พระเพราะถ้าเราเป็นพระเราต้องไม่โกรธนะ อันนี้คือการเตือนตนสอนตน เพราะว่ามันมองตน แล้วก็ทำให้สามารถจะ เอาเด็กคนนี้มาเป็นอาจารย์ของท่านได้ นี่เรามองตนเนี่ยไม่ใช่เพื่อ การทักท้วงตน สอนตนอย่างเดียวนะ เรามองตนเพื่อที่เราจะได้เข้าใจตัวเองด้วย โดยเพราะเมื่อมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในใจเราบางทีเราไม่เห็นนะ และบางอย่างนี่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เลวร้ายแต่เป็นเรื่องที่ดี อย่างเช่นบางคนเนี่ยมีความรุ่มร้อนในจิตใจ นะ พอมาวัดเนี่ยพอมาสุปโตเนี่ย ไอ้ความรุ่มร้อนก็หายไปเกิดความสงบเกิดความเย็นขึ้นมาแทนที่ ทีแรกก็ไม่รู้ตัวหรอกนะแต่พอมาสังเกตใจของตัวเองขึ้นมามันก็เอ๊ะ เมื่อกี้เรายังรุ่มร้อนอยู่เลยตอนนี้ทำไมเราสงบแล้ว ทำไมตอนนี้เราเย็นแล้วก็เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเพราะว่าบรรยากาศเป็นเพราะว่า สถานที่ ก็อาจจะพบว่า สถานที่ที่สงบเนี่ยมันก็ มีประโยชน์นะ มันก็มีคุณค่านะ ยังไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเพียงแค่มาได้สัมผัสกับความสงบของสถานที่ใจมันก็สงบเย็นขึ้นมาเลย อันนี้เป็นความรู้ที่มีประโยชน์นะเพราะทำให้เห็นว่า บางทีเราก็ ควรจะได้มีโอกาสมา สัมผัสกับความสงบ ของสถานที่บ้างและต่อไปก็จะเห็นคุณค่าของความสงบในจิตใจ มีเด็กคนหนึ่งนะวัยรุ่นนะ วันหนึ่งแก ได้ข่าวว่ามันมีการเปิดค่าย เกี่ยวกับการทำละครทำหนัง เด็กคนนี้สนใจนะเพิ่งจะสัก13 14 15ก็เลยไปสมัครเข้าค่ายเนี่ยเขารับนะ แต่พอไปถึงสถานที่จัดค่ายแล้วก็ผิดหวังนะเพราะว่า สัญญาณโทรศัพท์นี่ไปไม่ถึงนะ จะติดโทรศัพท์มากเลย โอ้โห คิดอยากจะถอนตัวอยากจะกลับบ้านแต่ว่ากลับไม่ได้แล้ว ก็จำใจนะต้อง เดินหน้าต่อไป แต่ในช่วงที่อยู่ในค่ายเนี่ยนะ ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ชอบนะ ได้ฝึกเขียนบทได้ ฝึกแสดงได้ฝึกเป็นผู้ช่วยกำกับนะ ให้มีความเพลิดเพลิน พอถึงวันสุดท้ายเนี่ย เสียดายนะ ไม่อยากกลับเลย แต่อยู่แกก็เกิดความรู้สึกเอะใจขึ้นมาเอ๊ะ ไอ้ตอนที่ฉันมาวันแรกฉันอยากกลับนะ แต่ทำไมวันนี้เนี่ย ฉันไม่อยากกลับแล้ว ความเปลี่ยนแปลงเกิดจากอะไรนะ ในสุดก็เพราะว่าเป็นเพราะได้ทำสิ่งที่ชอบ และเพราะว่า ไอ้การทำสิ่งที่ชอบเนี่ยมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งมันทำให้มีความสุข นะที่คาดไม่ถึงเหมือนกัน เดี๋ยวก็ได้เรียนรู้จักตัวเองนะ รู้จักตัวเองว่า หรือว่ารู้จัก ความสุขชนิดใหม่นะเป็นความสุขที่เกิดจากการได้ ทำสิ่งที่ชอบสิ่งที่ตัวเองมีฉันทะ ไม่ใช่สุขจากการที่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือ อันนี้ถ้าเด็กไม่มองตนเนี่ยมันก็ไม่เกิดความรู้สึกเอ๊ะนะ พอมองตนสังเกตความรู้สึกตัวเองก็เอ๊ะ ทำไม ฉันถึงไม่อยากกลับนะ และพอ ใคร่ครวญก็พบ ว่าเป็นเพราะตัวเองได้พบกับความสุข จากการได้ทำสิ่งที่ชอบ บางทีคนเราเนี่ยถ้าไม่มองตนเนี่ยมันก็ไม่เห็นตัวเองนะ จะเรียกว่าบางทีไม่ใช่ ถ้าเราไม่มองตนก็ไม่มีทางที่จะเห็นตัวเองเลยแม้ว่าในยามที่ตัวเองเนี่ยได้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี อย่างที่เคยเล่านะจิตอาสาที่เป็นไมเกรน กินยาระงับปวดทุกวันเลย แต่หลังจากที่ไปเป็นจิตอาสาบ้านปากเกร็ดนะ อาทิตย์ละ2 วัน นะไปเป็นจิตอาสาได้ 2-3 อาทิตย์ วันนึงก็เอะใจขึ้นมาเอ๊ะ นี่ฉันลืมกินยามาได้ 2-3 วันแล้วนะแต่ก่อนนี้ฉันกินยาทุกวันเลย ทำไมลืมกินยา ถามตัวเอง ก็เพราะว่าเพราะมันไม่ปวด แล้วทำไมไม่ปวดนะมันปวดแต่ก่อนนี้ปวดทุกวันเลย ที่ไม่ปวดเพราะว่า มีความสุขกับการที่ได้เป็นพี่เลี้ยงเด็กนะ โอ้ก็เลยพบความจริงแล้ว ไอ้การ ไปช่วยเด็กเนี่ยมันกลับมาช่วยตัวเองนะ ทีแรกนี่ว่าเราไปช่วยเด็กแต่ที่จริงเด็กช่วยเรา เพราะว่าการไป ช่วยเด็กนะดูแลเด็กเป็นจิตอาสานี่มันทำให้เกิดความสุข จนลืมกินยา มีความสุขนะแต่มองไม่เห็น เพราะไม่ได้สังเกตจนกระทั่งเอะใจขึ้นมาเมื่อ พบว่าลืมกินยาแล้วก็เลยพบว่า เป็นเพราะเรามีความสุข ถ้าเราหมั่นมองตนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะเห็น นะ ได้รู้จักตัวเองได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง มันไม่ใช่แค่เห็นทุกข์นะที่เกิดจากความคิด นะหรือทุกข์ที่เกิดจากอารมณ์ ซึ่งอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าไม่มองตนก็จะไม่เห็นหรอกว่าที่ทุกข์เนี่ยเพราะทุกข์เพราะความคิดทุกข์เพราะอารมณ์ ทั้งที่มันก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปนานแล้วแต่ก็ยังเก็บเอามาคิด ถ้าเห็น ถ้ารู้แบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการปล่อยการวางได้ นะอันนี้ก็เป็นการรู้จักตัวเองในความหมายหนึ่ง รู้ว่าทุกข์ ใจเกิดจากอะไร แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราได้ พบความสุขแล้วก็ได้พบว่าสุขเพราะอะไรด้วย อันนี้ก็เป็นการรู้จักตัวเองที่สำคัญเหมือนกัน เพราะบางทีคนเราเนี่ย ทำอะไรดีๆแล้วมีความสุขแต่ไม่เห็นไม่สังเกต นะ เพราะว่า ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยมองตน ในการมองตนเนี่ยนะ ถ้าเรามอง อย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัยเนี่ยจนเป็นอัตโนมัติหรือว่าเป็นไป เองเลยเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย เข้าใจตัวเองได้มากขึ้น และขณะเดียวกันก็ทำให้รู้จักทักท้วง ตักเตือนสอนตนได้ และคำถามที่เคยสร้างทุกข์ให้กับเรา พอเรามาเปลี่ยน รู้จักตั้งคำถามใหม่จากการมองตนเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เราออกจากทุกข์หรือว่า ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ง่ายขึ้น